สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเช็คระดับน้ำกันหน่อยนะครับ ก็ เหลือนิดหน่อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นท่อ ท่อนี้นะครับ ที่ท่านเห็นนี่นะครับ อันนี้เป็นท่อดูดขึ้นนะครับ จากเครื่องเครื่องก็อยู่ข้างบนนู่นนะครับ นะครับ แล้วก็อีกท่อหนึ่งนะครับ มาทางนี้ ทางนี้นะครับ ก็เป็นท่อที่ ส่งมายัง แปลงทุเรียนนะครับ อีกแปลงหนึ่ง ซึ่งเป็นแปลงทุเรียน ที่ผมมาทำการปรับปรุงจากแปลงเดิมนะครับ ที่เป็นทุเรียน เก่า ก็เป็นแปลงทุเรียนอายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปีแล้วนะครับ ก็เหลือไม่กี่ต้นนะครับ เหลือสิบกว่าต้น แปลงนี้ ผมก็ได้มาทำการ ปรับปรุงใหม่นะครับ แล้วก็ได้วางเครื่องไว้ข้างบนโน้นนะครับ ข้างบนโน้นนะครับ ที่ต้นไม้ แล้วก็สูบน้ำขึ้นไป แล้วก็ปล่อยน้ำลงมานะครับ ปล่อยน้ำลงมา โดยการ ฝังนะครับ ฝังนี่นะครับ ฝังลงไปใน ระดับ ท้อง ท้องคลองนะครับ ซึ่งนิดเดียวนะครับ อันนี้เป็น คลองต้นน้ำนะครับของ อุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างอำเภอนาทวีนะครับ จังหวัดสงขลา ก็ อาศัยน้ำนี้นะครับ เมื่อสามปีที่แล้วเคยแห้งมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ปีนี้ก็กังวลอยู่นะครับ นั่น หัวบัวที่ท่านเห็นนะครับนะ ก็ ถึง ถึงหัวบัวพอดีนะครับ ถ้าหากว่าแล้งไปกว่านี้อีกสัก สิบห้าวันนะครับ ก็คงจะต้อง เอ่อหา ดินมาทำกำแพงเพื่อที่จะดักน้ำนะครับ ก็ภาวนานะครับให้ตกลงมาบ้างนะครับ ก็คงจะรอด <laughs> นะครับ นะครับ ประมาณนี้เองนะครับ ไม่ใช่เฉพาะของผมนะครับ อันนี้ก็มีทั้งหมด ของญาติญาติหนึ่งแปลงสองแปลงนะครับ สามแปลงนะครับ สี่แปลงนะครับ อันนี้ของผมก็ ห้าแปลงนะครับ แล้วก็ ยังมีตรงโน้นอีกนะครับ หกแปลงเจ็ดแปลงนะครับ ทั้งหมดเจ็ดเครื่องนะครับ เป็นเครื่องสูบน้ำที่วาง อยู่ใน คลองเส้นนี้นะครับ ซึ่งเป็นคลองต้นน้ำครับ สายเล็กๆ จากอุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างนะครับนี่ ก็น่าอาบนะครับ โอเคครับ มาเยี่ยมเยือน มาตรวจดูระบบน้ำเช้านี้ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ